ดาราสาวสวยชาวจีนจ้าวลี่อิงโผล่เช็คอินที่ประเทศไทยค่ะ พร้อมโชว์ภาพชามก๋วยเตี๋ยว ตั้งเรียงกันเป็นชั้นๆ โดยมีชาวเน็ตชี้เป้าว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวดังที่เชียงใหม่นะคะ เมืองไทยฮอตไม่เลิกจริงๆนะคะ เพราะช่วงนี้ก็มีเหล่าคนดังจากต่างประเทศ แวะมาเช็คอินที่เมืองไทยกันไม่ขาดสายเลยค่ะ และอีกหนึ่งดาราสาวสวยชาวจีน จ้าวลี่อิงนะคะ ก็เพิ่งเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย โดยล่าสุดนี้นะคะ เธอได้ลงภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว รวมถึงเว่ยป๋อทางการของเธอนะคะ เป็นภาพชามก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็ก ที่หน้าตาคล้ายๆกับชามก๋วยเตี๋ยวเรือของไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีภาพเธอที่นั่งอยู่ท่ามกลางชามก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ และภาพถ่ายที่ถ่ายริมถนนนั้นนะคะ โดยข้างๆก็ยังมีถังขยะหน้าตาคุ้นๆอยู่ด้วย ภาพดังกล่าวที่เผยแพร่ออกมานั้น บ่งบอกว่าเจ้าตัวเดินทางมาที่เมืองไทย และก็มีชาวเน็ตชี้เป้าว่าภาพที่เธอถ่ายกับชามก๋วยเตี๋ยวนั้น เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาท ที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ